ปีหนึ่งมีคนติดเชื้อไวรัส RSV เนี่ยหกสิบสี่ล้านรายและตายปีละแสนหกที่ผ่านมาเราไม่มีวัคซีนเลยนะครับเราก็ต้องลดความเสี่ยงกันเอาเองนะจนกระทั่งปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสาม ถือว่าเป็นปีแรกที่มีการผลิตวัคซีนไวรัส RSV ออกมาแล้วพร้อมกันสองตัวไปดูข่าวปลอมความเข้าใจผิดตัวแรกเขาบอกไวรัส RSV เนี่ย ติดแค่เด็กแล้วไม่เป็นอันตรายนะจะผลิตวัคซีนออกมาทำไมให้ไม่มีความเสี่ยงนะครับอ่านี่คือเขาพยายามมองว่ามันก็แค่หวัดธรรมดาผลิตวัคซีนมาทำไมนะแล้วก็ติดแค่เด็กด้วยจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องไปดูก่อนตกลงไวรัสตัวนี้ มันอันตรายอย่างไรนะเขาชื่อว่าไวรัส RSV เนี่ยเป็นไวรัสที่ก่อให้เกิดการติดเชื้อในระบบหายใจนะครับก็คือเป็นคล้ายๆหวัดแบบหนึ่งนะครับ เป็นไวรัสชนิด อาร์ เอ็น เอ คือถ้าเป็น อาร์ เอ็น เอ เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือกลายพันธุ์ได้ง่ายนะครับก็คือทั้งไข้หวัดใหญ่โควิด สิบเก้า แล้วก็ RSV เนี่ย อาร์ เอ็น เอ หมดเลยนะครับจะพบการแพร่ระบาดได้บ่อยในช่วงฤดูหนาวส่วนบ้านเราก็คือฤดูฝนนั่นเองนะครับ ทั่วไปเนี่ยอาการก็จะไม่ค่อยรุนแรงไม่ค่อยต่างจากหวัดนะฮะก็มีไอจามน้ำมูกไหลเป็นไข้ จะทุเลาในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับแต่ก็มีเคสกรณีถ้าเกิดมันไปลงปอดเนี่ย ไปติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจส่วนล่างก็คือปอดและหลอดลมอาจทำให้ปอดอักเสบหลอดลมหายใจอักเสบเนี่ยนี่อาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งอย่างที่เราเห็นเนี่ยเราจะเชื่อว่าเนี่ยโรคนี้ติดในเด็กเยอะบางคนก็อาจจะคิดว่าติดเฉพาะเด็กหรือเปล่านะครับเด็กเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงจริงๆนะอย่างข้อมูลของศูนย์ควบคุมป้องกันโรคแห่งชาติสหรัฐหรือ ซี ดี ซี ระบุว่าในสหรัฐอเมริกานะครับเด็กก่อนอายุสองขวบเนี่ยจะติดไวรัส RSV เกือบหมดเลยในช่วงไหนช่วงหนึ่งก่อนจะอายุสองขวบก็ต้องติดหมดเลยนะครับแล้วพอถึงห้าขวบเนี่ยนะจะต้องมีคนเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลจากไวรัส RSV เนี่ยประมาณปีละ ห้าหมื่นแปดพัน ถึง แปดหมื่น ราย และต่ำกว่าห้าขวบเนี่ยมีคนตายด้วยนะครับ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อยรายต่อปีนะครับก็ไม่น้อยเหมือนกันนะ อันนี้คือในสหรัฐอเมริกาแล้วถ้าเกิดเป็นประเทศประชากรที่รายได้ต่ำนะข้อมูลของ Lancet เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ทารกอายุต่ำกว่าหกเดือนเสียชีวิตจากการติดเชื้อ RSV เนี่ยประมาณปีละ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย รายก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับอย่างบ้านเราก็มีผู้นะประสบเหตุเหมือนกันนะอย่างคนดังในบ้านเรานะคุณปอณัฐวุฒินี่ก็มีข่าวมานะครับเจ้าตัวเนี่ยหายป่วยจากไข้หวัดใหญ่แล้วก็เป็นโควิดต่อนะครับส่วนผู้ชายก็เป็น RSV คือ Triple Demic เนี่ยบ้านนี้ติดครบเลยนะครับตามสูตรเลยนะ นี่ก็เห็นเลยนะว่าช่วงเนี้ยหน้าฝนเนี่ยบ้านเราสามโรคนี้ติดกันเยอะมากโดยเฉพาะ RSV ในเด็กเนี่ยเราเห็นแล้วมีคำเตือนก็เป็นรูปเด็กนะครับเด็กก็ติดกันเยอะอย่าง search ไปใน Google เนี่ย เราจะเห็นเลยคำเตือน RSV จะรูปประกอบก็เป็นเด็กหมดเลยอันนี้อาจจะเป็นข้อมูลที่อาจทำให้คนเข้าใจผิดว่า เวลาตัวนี้ติดเฉพาะเด็กเท่านั้นซึ่งไม่จริงนะครับคนที่มาไขข้อข้องใจนี้ทำให้คนไทยตระหนักถึงโรคนี้ต่อผู้สูงอายุก็คือคุณหมอมนูญลีชเวงวงศ์นั่นเองนะคุณหมอได้โพสต์ทาง Facebook ส่วนตัวตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้วเป็นการประกาศให้รู้ว่าตอนนี้นะครับ วัคซีนไวรัส RSV เนี่ยมีให้ใช้แล้วโดยกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยคุณหมอรับรองความปลอดภัยโดยการฉีดในตัวเองเลยนะคุณหมอเขาบอกว่าเนี่ยที่ฉีดเพราะอะไรเพราะว่าเขาอยู่ในเกณฑ์ที่ฉีดได้แล้วคือของ ซี ดี ซี นี่เขาเพิ่งอัปเดตข้อมูลในการฉีดวัคซีนเมื่อปลายเดือนมิถุนายนก็คืออายุเจ็ดสิบห้าปีขึ้นไปฉีดได้ทุกคน หกสิบถึงเจ็ดสิบสี่ ปีถ้ามีความเสี่ยงที่จะป่วยหนักก็ฉีดได้เช่นเดียวกันคุณหมอก็เข้าเกณฑ์แล้วคืออายุเจ็ดสิบห้าปีแล้วก็เกรงว่าเด็กในบ้านที่อาจจะเอาเชื้อนี้มาติดก็ฉีดไปเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการบอกเคสด้วยนะมีผู้ป่วยผู้หญิงอายุแปดสิบเอ็ดปีเกิดอาการเหมือนเป็นหวัดนะ แล้วก็เหมือนว่าเป็นหอบหืดกำเริบทั้งๆที่หายไปแล้วเมื่อยี่สิบปีไปตรวจดูปรากฏว่ามีเชื้อ RSV นั่นเองนะครับก็เลยมาเตือนกันว่าไม่ได้มีแต่เด็กเท่านั้นนะนะผู้สูงอายุก็ติดไวรัส RSV แล้วก็ป่วยหนักได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วไปดูว่าตกลงมันแพร่ระบาดมากแค่ไหนนี่ก็เป็นข้อมูลของโรงพยาบาลวิชัยยุทธช่วงสองปีนี้มีการแพร่ระบาดของ Triple Demic อย่างไรบ้างนะนี่คือกราฟของโควิด สิบเก้า สีเขียวคือปีที่แล้วสีน้ำเงินคือปีนี้จะเห็นว่าพอใกล้ฤดูหนาวเนี่ยปลายฝนต้นหนาวเนี่ย โควิด สิบเก้า ปีที่แล้วกลับมาระบาดนะครับ แนวโน้มของแท่งสีน้ำเงินก็น่าจะเหมือนกันแต่ที่สังเกตก็คือของโควิดเนี่ย ช่วงสงกรานต์เนี่ยติดเยอะมากนะฮะช่วงนั้นอาจจะมีการไปพบปะกันนะแล้วก็แพร่ระบาดอันนี้โควิด สิบเก้า ต่อมาไข้หวัดใหญ่นะ สีเขียวอ่อนก็คือของปีที่แล้วนะสีเขียวเข้มคือของปีนี้นะนี่ข้อมูลเมื่อเดือนสิงหาคม ก็เห็นเลยนี่ชัดเจนพอใกล้ฤดูหนาวฤดูฝนเนี่ยฝนชุกเนี่ยไข้หวัดใหญ่ระบาดทันทีนะครับ คล้ายๆกันก็คือของ RSV ก็เหมือนกันนะครับสีม่วงคือของปีที่แล้วสีแดงของปีนี้ คือพอหน้าฝนเนี่ยสิงหากันยาเนี่ยระบาดหนักมากเลยนะ ก็เลยต้องมีการรณรงค์กันสหรัฐอเมริกาก็เช่นเดียวกันคือช่วงที่เราฝนตกเนี่ยสหรัฐอเมริกาคือใกล้เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วเขาก็พยายามจะรณรงค์เช่นเดียวกันนะครับคำถามคือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราจะป้องกันมันวิธีไหนบ้างเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นของเด็กนะครับ มันมีภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปนะให้ฉีดในเด็ก ห้าเข็มราคาเนี่ยครับแสนห้านะครับโอ้โหฉีดตั้งห้าเข็มเดือนละเข็มนะแสนห้าเลยนะฮะโอ้โหนี่คือ
โอ้
สมัยก่อนก่อนที่มีวัคซีนจริงๆนะคือเยอะมากและถามว่าตอนนี้มีวัคซีนแล้วราคาเป็นอย่างไรอ่ะไปดูแต่โรงพยาบาลกันแต่อันนี้คือบอกอันนี้ของเด็กนะครับ
อืม
แต่ที่ให้ดูต่อไปนี้คือสำหรับผู้สูงอายุอ่ะอันนี้นะครับ
ครับ
เก้าพันเก้าร้อย บาทนะลดลงมาเยอะเลยแล้วนี่เข็มเดียวด้วยนะฮะอ่ะตอนนี้คือสูตรนี้ไม่มีการ booster นะครับเข็มเดียวก่อน อีกโรงพยาบาลนึงถูกลงมาอีก เก้าพันห้าร้อย นะครับตอนนี้ราคานี่คือหลากหลายนะ แปดพันห้าร้อย
อืม
ก็มีนะฮะ เจ็ดพันสามร้อย ก็มีนะครับอ่า
อืม
คือคุณหมอเขาก็อธิบายเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดอยากได้ถูกกว่านั้นไปสารสาวภา เจ็ดพันสองร้อย ก็คือประมาณนี้ครับพันปลายๆถึงเกือบหมื่นนั่นเองนะราคาถูกลงมากเลยสามารถใช้ในผู้ใหญ่ได้ด้วยนะครับ เราเห็นแล้วเนี่ยตอนนี้มันมีความสำคัญกับผู้ใหญ่ด้วยนะครับผู้ใหญ่โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยมีความเสี่ยงจากการป่วยหนักจาก RSV มากเลยอย่างข้อมูลของศูนย์ป้องกันโรคแห่งชาติสหรัฐอเมริกาหรือ ซี ดี ซี เพราะว่าแต่ละปีมีชาวอเมริกันสูงวัยรักษาตัวจากการติดเชื้อไวรัส RSV ในโรงพยาบาลเนี่ยปีละ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น รายนะครับ เสียชีวิตปีละ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น รายเลยนะ และถ้าเกิดมีความบกพร่องในร่างกายนะภูมิคุ้มกันบกพร่องเนี่ยหรือเป็นผู้ป่วยโรคหอบหืดอยู่แล้วเนี่ยหรือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังจะยิ่งเสี่ยงหนักเลยนะครับ เขาบอกว่าปีหนึ่งมีคนติดเชื้อไวรัส RSV เนี่ยหกสิบสี่ล้านรายและตายปีละแสนหก ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะฮะ แต่ถามว่าจำเป็นไหมก็เนี่ยดูจากตัวเลขเนี่ยก็ถือว่าจำเป็นเหมือนกันแต่ต้องบอกเลยที่ผ่านมาเราไม่มีวัคซีนเลยนะครับเราก็ต้องลดความเสี่ยงกันเอาเองนะจนกระทั่งปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสาม ถือว่าเป็นปีแรกที่มีการผลิตวัคซีนไวรัส RSV ออกมาแล้วพร้อมกันสองตัวนะตัวแรกคือตัวนี้นะชื่อว่า Arexvy ของบริษัท จี เอส เค นะครับ ใช้สำหรับผู้ใหญ่ไปดูคำแนะนำของ เอฟ ดี เอ ของสหรัฐ คือต้องบอกว่าคำแนะนำนะของการใช้วัคซีน RSV ตอนนี้ มันแตกต่างกันของ เอฟ ดี เอ กับของ ซี ดี ซี ไปดูของ เอฟ ดี เอ ก่อนอันนี้เขาแนะนำว่าให้ฉีดในคนที่อายุหกสิบปี นะครับอันนี้ถ้าไปสังเกตที่คุณหมอมนูญลีชเวงวงศ์บอกของเขาบอกเจ็ดสิบห้าปีอันนั้นคือของคุณหมอมนูญเนี่ยเอาจาก ซี ดี ซี เอฟ ดี เอ เนี่ยบอกอายุหกสิบปีฉีดได้ แล้วถ้าเกิดคุณมีความเสี่ยงที่จะป่วยหนักจาก RSV คุณฉีดได้ตั้งแต่ห้าสิบ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะตัวที่สองที่อนุมัติมาในปีเดียวกันปี สองพันยี่สิบสาม ก็คือของไฟเซอร์ครับชื่อว่า Abisvo นะครับ ก็คล้ายๆกันนะฮะแต่อันนี้สูตรสองสายพันธุ์เลยนะสายพันธุ์ A และ B นะครับ ก็สำหรับผู้ใหญ่ก็เหมือนกันหกสิบปีขึ้นไปแต่ตัวนี้สามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กได้นะครับโดยการฉีดให้กับแม่ระหว่างตั้งครรภ์อายุครรภ์ที่สามสิบสองถึงสามสิบหกสัปดาห์ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของไวรัส RSV ก็คือ ช่วงกันยาถึงมกรานั่นเองนะถ้าอายุครรภ์ถึงสามสิบสองถึงสามสิบหกสัปดาห์ในช่วงกันยาถึงมกราก็แนะนำให้ฉีดนะเพราะจะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับลูกได้จนถึงอายุหกเดือน นี่คือตัวที่สอง ส่วนตัวที่สามนี่สดๆร้อนๆปีนี้เลยนะครับของโมเดอร์นานะครับมาเลเซียอันนี้ก็ใช้เฉพาะผู้ใหญ่เท่านั้นนะก็อายุหกสิบปี ดังนั้นมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นที่ฉีดให้เด็กได้ก็คือของไฟเซอร์นั่นเองนะครับนี่คือสามตัวที่ผลิตออกมานะฮะ ไปดูของไทยกันบ้างคำแนะนำเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ตัวแรก Arexvy นะครับอันนี้ก็ขึ้นทะเบียนแล้วใน National Drug Information ของ อย.นะครับ อีกตัวหนึ่ง ก็ละเอียดขึ้นมาหน่อยอันนี้ของ ไฟเซอร์ นะครับ Arisbo จะเห็นว่าคำแนะนำเนี่ยก็ดูต่างกับเมื่อกี้นะ แต่ที่เหมือนกันคือบอกว่าอายุหกสิบปีนะครับก็คล้ายกันแต่ว่าอายุครรภ์ในการฉีด เป็นยี่สิบสี่สัปดาห์ถึงสามสิบหกสัปดาห์ต่างกับเมื่อกี้ของ เอฟ ดี เอ เมื่อกี้บอกสามสิบสองสัปดาห์ถึงสามสิบหกสัปดาห์ อันนี้ยังไม่มั่นใจว่าอันนี้เป็นข้อมูลเก่าหรือเปล่าเพราะว่าการทดลองทางคลินิกก่อนที่อนุมัติเนี่ยเขาทดลองในสตรีที่อายุครรภ์ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหกสัปดาห์แต่ตอนหลัง เอฟ ดี เอ เนี่ยเขาเลื่อนออกมา ให้มันช้าขึ้นเพราะว่าลดปัญหาการคลอดก่อนกำหนดของเด็กที่แม่ฉีดวัคซีนนั่นเองนะครับ แต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อมูลเดิมหรือว่าเรากำหนดขึ้นมาเองหรือยึดตามประเทศอื่นเพราะว่าข้อมูลตรงนี้แต่ประเทศไม่เหมือนกันนะอย่างในยุโรปก็ยังใช้ยี่สิบสี่สัปดาห์อยู่ ในอังกฤษเป็นยี่สิบแปดสัปดาห์แต่ถ้าล่าสุดของสหรัฐอเมริกาคือสามสิบสองสัปดาห์ถึงสามสิบหกสัปดาห์นั่นเองนะครับ และถ้าก็ไปดูของ ซี ดี ซี ล่ะอันนี้จะเห็นความต่างนะครับเมื่อกี้ของ เอฟ ดี เอ คือฉีดได้หลังอายุหกสิบปีอันนี้เขาก็บอกว่าเป็นวัคซีนที่ผลิตมาเพื่อฉีดคนอายุหกสิบปีขึ้นไปแต่เขา ซี ดี ซี เนี่ยแนะนำให้ฉีดหลังอายุเจ็ดสิบห้าปีเหมือนที่คุณหมอมนูญลีชเวงวงศ์แนะนำนะ ส่วนคนอายุหกสิบถึงเจ็ดสิบสี่ปีฉีดได้ถ้ามีความเสี่ยงว่าจะป่วยหนักจากไวรัส RSV นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดฉีดไปแล้วเมื่อปีที่แล้วปีนี้ต้องฉีดไหมคือต้องบอกว่าไวรัสตัวนี้ RSV ไม่ใช่ไวรัสที่ฉีดทุกฤดูที่มีการแพร่ระบาดเขาออกแบบมาเนี่ยให้ฉีดแค่เข็มเดียวด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าใครควรฉีดก็บอกเจ็ดสิบห้าปีเนี่ยฉีดได้ทุกคนแหละนะถ้าคุณอายุเจ็ดสิบห้าปีประโยชน์ของวัคซีนมันเหมาะสมแล้วนะ ส่วนหกสิบปีถึงเจ็ดสิบปีเนี่ยถ้าคุณมีความเสี่ยงจะป่วยหนักก็ควรฉีดมีความเสี่ยงอะไรบ้างคือโรคประจำตัวเช่นเป็นโรคหัวใจเรื้อรังโรคปอดเรื้อรังนะครับ ภูมิคุ้มกันมีปัญหาหรือว่าเป็นโรคเบาหวานโรคอ้วนหรือว่าเป็นคนที่อาศัยอยู่ในบ้านพักคนชราก็เหมาะสมที่จะฉีดเช่นเดียวกันนะครับแล้วถามว่าภูมิคุ้มกันมันนานไหมนะให้ฉีดเข็มเดียวเนี่ยมันนานหรือเปล่าอันนี้เขาบอกว่าอยู่ได้อย่างน้อยสองปีนะครับอันนี้ยังเป็นข้อมูลที่ยังไม่มั่นใจว่าจะได้เท่าไหร่เพราะว่าเขาเพิ่งฉีดปีที่แล้วนะก็ต้องดูว่าปีนี้ฤดูการแพร่ระบาดคนที่ฉีดไปแล้วจะเป็นอย่างไรแต่เขาเชื่อมั่นว่าอยู่ได้อย่างน้อยสองปีนะครับ อ่าบางที่ก็บอกสามปีนะไม่ต้องฉีดทุกปีเหมือนโควิดหรือว่าไข้หวัดใหญ่นะครับ อันนี้ก็คือให้เห็นเลยว่าความจำเป็นของวัคซีนเนี่ยมีความจำเป็นมากกว่าที่คิดนะหลายคนคิดว่า RSV เนี่ยติดเฉพาะเด็กจริงๆไม่ใช่นะครับผู้สูงอายุก็ติดได้ยิ่งโดยเฉพาะที่มีโรคประจำตัวเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะป่วยหนักดังนั้นที่บอกว่าวัคซีนตัวนี้ความจำเป็นน้อยเพราะไวรัสตัวนี้ติดเฉพาะเด็กก็ไม่จริงนะเด็กติดเยอะจริงนะครับแต่ผู้ใหญ่ก็เสี่ยงป่วยหนักจากไวรัสตัวนี้ได้เช่นเดียวกันดังนั้นการผลิตวัคซีนตัวนี้ออกมาก็มีความจำเป็นต่อทั้งเด็กและผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ